บาเยิร์นมิวนิกจะไม่มีหลุยส์ ดีอาซในเกมเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลในแชมเปี้ยนส์ลีกสัปดาห์หน้า หลังจากปีกรายนี้ถูกลงโทษแบน 3 นัดจากใบแดงของเขาในเกมกับปารีสแซงต์แชร์กแมง ดีอาซทำ2ประตูในเกมที่บาเยิร์นเอาชนะเปแอสเช 2-1 เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน แต่ก็ถูกไล่ออกจากการเข้าปะทะรุนแรงใส่อาชราฟ ฮาคิมี่ไม่นานก่อนหมดครึ่งแรก การเข้าปะทะนี้ทำให้ฮาคิมี่ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายอย่างหนัก และเขาก็ไม่ได้ลงเล่นอีกเลย นับจากนั้นเป็นต้นมา ยูฟ่าระบุว่าการเข้าปะทะของดีอาซเป็นการเล่นที่รุนแรง และสั่งแบนดาวเตะโคลัมเบียเป็นจำนวน 3 นัด เขาจะพลาดเกมเยือนอาร์เซนอลในวันที่ 26 พฤศจิกายน รวมถึงเกมเหย้ากับสปอร์ติ้งลิสบอนและแซงกิรุสในวันที่ 9 ธันวาคม และ 21 มกราคมตามลำดับ ก่อนหน้านี้ในวันศุกร์แวงซัน กอมปานี กุนซือบาเยิร์นกล่าวว่าเขาคาดว่าดีอาซจะถูกแบนเพียงแค่เกมเดียว เสือใต้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางแชมเปี้ยนส์ลีกมี 12 คะแนน หลังจากลงเล่นไป 4 นัด นำหน้าอาร์เซนอลและอินเตอร์มิลานด้วยผลต่างประตูได้เสีย ดีอาซทำไปแล้ว 3 ประตูจาก 4 นัดในแชมเปี้ยนส์ลีกให้กับบาเยิร์นในฤดูกาลนี้ หลังย้ายมาจากลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ ขณะที่เขายิงไป 6 ประตูจาก 10 นัดในบุนเดสลีกา